กาเียเดยวกันาเียีนี่ยกูสั่งเดียวเช่อใจกนมาดกู้ก็ไม่ต้องตั้งนะฮะไม่ติกันเลยเดียวยอดเธอคงจะนะจังหวะมาเธองเชื่อยอดสิผมมองตัวเป็นทิศนะ Chẳng chưa tỏ sưng hết của môn một lần tư đi mà, nó tìm nè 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 tí nè Nhớ nè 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 đó nè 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 Nhà nè nhà nè nè con chó, nhá, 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 nhá. chó

啊妈！你看，我这这小脚丫子，追起姐来，小脚丫那皮了。你看，你 <noise> 呀<樂>，我多大？你看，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 你来。你看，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 你

ปลัเตะปลัเตตานเท่ากัว่าหนอนที่เอาอยู่ตัวน้อยโจตัวนั่นนะแล้วมาโยตัวลองให้จุกเขินฮูุ้กเฉินจีตอนย่อจี๋กูเต้าตื้อเลยก็ตเตื่อเจ้ามันว่าหนอนเฮ้ยแหมดยังไงเนี่โอ้โหกูปุ่งปลีตาแเนี่ยจะเฉยหนอนเด้อที่เห็นว่าต้องขูดจืดดูตุ่มเปลี่ยหันติ้เดียรย อยาตัวอีแล้งซึ่งแบบยังแบบยึดวด้นะแต่จังหวะน่ะเออเอามือไอวอนจ้ะจังหวะน่ะไอวอนตาเลยฮึออือเลกตัวลูกสาลูกเกลนะตัวใหญ่โตแล้วชาลูกน่ะต้องการจิตัวใหญ่โตเลยอืมพายามจิตใจจะด่าลูกเลยะตัวเอารู้มาหนึ่ง

วันนี้ผมปริตาปลาเต็ปลาเต้าตาอยว้ามันจะไอ้สายแข็งปลาเต็ปลาเต้าตายเลยเอตัวนี้น่าทึ่อุ๊ยคงสมปลั๊กนะขอคงสมละจังหวะนี้จัมาดีครับวันนี้ไอ้สายแข็งจะมารีวิวเด้อใครที่ดูมั่งร้องมาดูบึงชักว่าไอ้สายแข็งตึ้งแค่ไหนนะครับก็มาดูสิ ใครลุงม,มุกโต้ลุงไถจะไปได้น,นะอะไรกนบอนตุงนี้อยู่นะจังหวะนี้นะไปหมวยอดน,อน,น่้นตัวสิไปนะจังหวะนี้จะเป็นลอยอีกเด้อใครจะอยู่ใครจะไปนะจังหวะนี้ ลองมาดูบ้างไอเส้แข้งจะให้ไอเส้แข้งเอาจะได้ที่หนึ่งไหมจังหวะนี้โอ้ยนอนชิชิตัวแปดไอมเสียงเขาฆ่าเียนโอ้โเรียบลงเป็นเจีเขาบอกจังหวะนี้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยั่อ้อยงตัวไก่ตาโมนิโนเล้ยก็แข่งด้เดี๋ยจะมาสุดตเราละ

โอ้ยช่วยรอยมันใจยี่จีคข่ของฉุดตัวใจยี่จีต้องตื่นเลยปอบๆเลยไอ้เเค่นเ่นจะปอดเนี่จปอบทุกปริยาในจังหวะเนี่ยว้าวมาดูไอ้เคมังกรของไอ้พี่ใส่เเค่เข้าเลยงั้ว่าจะตึงเคไหนอ่ะมาดูสิว่าไอ้ไอ้เเค่จะตึงเคไหนอ่ะ ลองมาดูสิใช่ใช่จะมายกอะไรกันเโยเตาที่อี้นำไจังหวะนี้จะได้ที่หนึง่งไหมกำมาดูกันสิว่าไอ้ไซคังเขาจะได้ที่หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวแค่สีคุนเขานั้นเดอ้อจังหวะนี้นะอ่าบอเวณที่โอ๊ยต่อนนั้นแล้ว เกียร์อหัวแตก้อเ้ยไอ้ินเสียงเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอตวเตอร์เกียร์ไปครับตัวหนครั้งเดียวอ่ะหัวแตกไลยะจังหวะนี้เดี๋ยวเคล็ตัวเดียวมาหนิจังหวะนี้จะได้ทิ้งไหมพวกไอ้ไอ้แข้งเขาจะเอาที่ยังให้ใจนะครับโอ้จังหวะมีคนดูอยู่้าสี่คนโอ้โหไม่ ธรรมดาเลยนะครับสามสิบเอ็ดคนโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับเจ้าเนี่ยไซแข็งไม่ตึงเกินที่ไอใส่แข็งเขาอีกตึงตึงเกินจังหวะนี้อืมตัวต่อเน,นื่องยังยนื้อโคตร,รนี่เหี้ยคิดตัวเกินตูวซะแล้วบอกว่าไรานบบาเนี่ยย้อน เกี่ยต่วนนี้บอ,อก,กเลยว่ายอดชิช้นยอดจัตือเลยจังหวะน,นัะ้นก็จัอกพอเลยวะเหลยอแค่ตัวเดียวนี่นะมันอยูตรงไหนวะไอ้สัเ์เกตนะกรโจนอ่

ันคิปใหม่นะครับเพื่อน